สวัสดีค่ะปูเป้ KRK Property นะคะ วันนี้ค่ะเรามาอัปเดตนะคะ ของการทำงานวันนี้เป็นวันที่ 22 นะคะ
ราคาเลยแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวมันขูดออกบ้าง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราทาสีนะคะ ฝ้าเพดานเราทาเป็นสีเทานะคะ
แล้วถ้าเหล็กโป๊ขูดนะ ข้างเราหลุดเลยอ่ะ
สีเทาที่ทาไปแล้ว3รอบรอบที่1รองพื้นรอบที่2สีจริงรอบที่3สีจริงนะคะนี่ก็จะเป็นสีเทาค่ะ นะคะ เราไม่ได้ใช้สีขาวนะคะ เราใช้สีเทานะคะ แล้วก็จะมาตัดกับอันนี้จะเป็นสีนะคะเขาเรียกว่าสี เป็นสีทรายทะเลทรายนะคะ สี desert นะคะของอะไรอะ ของโจตันค่ะ อันนี้เราจะ ใช้เป็นสีนี้ของห้องรับแขกนะคะ ตรงนี้เลยสวยงามมากเลย อันนี้ทาไปแล้ว2รอบแล้วนะคะ อันนี้2รอบกำลังทาค่ะ ถ้ารอบแรกก็จะเป็นฝั่งนู้นค่ะ อันนี้รอบที่2ตอนนี้สีมันเปียกอยู่นะคะ ก็จะเข้มนิดนึงนะคะ แต่ถ้าแห้งแล้วก็ จะพอดีค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีโอรสนะคะ จะเป็นสีอมส้มนิดๆนะคะ ชมพูอมส้มค่ะ อันนี้ทาไปแล้ว1รอบนะคะ แล้วก็จะมีรอยโป๊นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ โป๊ผนังนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้ค่ะ ในห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี่ก็วันนี้ทำอะไรไปบ้างค่ะ วันนี้ก็จะมีนะคะทำฝ้าเพดานค่ะ ฝ้าเพดานตรงนี้ก็
แล้วขอบเนี่ย
บอกว่าตัดได้
ฝ้าเพดานตรงนี้นะคะ เราก็
เนี่ยตรงเนี้ย นี่
ติดแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นช่อง service นะคะ
กระจกเนี่ย
ช่อง service ก็คือเป็นช่องสี่เหลี่ยมที่
เหมือน ดินสอแหละนะ
คนเช่านะคะไม่ใช่คนเช่า
ในร่อง
คือช่างสามารถขึ้นไปดูน้ำรั่วน้ำซึมอะไรต่างๆนะคะ ข้างบนค่ะ
แล้วเราก็ปาดไปเลยนะ
ก็ช่องนี้คนก็สามารถขึ้นไปได้นะคะเพราะว่า
ปาดไม่ให้มันเป็นท่อน แล้วก็
อันนี้ก็ใช้เป็น
มันเป็นเส้นแล้วมันจะ
ฝ้าฉาบเรียบแล้วก็โครงจะแข็งแรงมากนะคะ
ไม่
ฉะนั้นขึ้นไปเหยียบได้นะคะ แต่ว่าคนที่ขึ้นไปนี่ก็ไม่ใช่แบบตัวน้ำหนักเยอะนะคะ ก็พอดีพอดีนะคะ ถึงจะขึ้นไปดูข้างบนได้นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็จะเป็นฝ้าที่เพิ่งทำไปนะคะ เมื่อเช้าค่ะ ติดฝ้าเสร็จนะคะ แล้วก็เราก็ฉาบด้วย ปูนฉาบค่ะ ปูนฉาบรอยต่อติดได้ติดอะไรนะ แผ่นผ้าดิบกันนะคะ แล้วก็ใส่ปูนฉาบรอยต่อค่ะ จะให้ทำให้รอยต่อเรียบเนียนแบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็จะมาขัดค่ะ ขัดเสร็จนะคะ เราก็จะมาทารองพื้น แล้วก็ทาสีจริง2รอบค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำที่เพิ่งทำเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทาสีตรงนี้ค่ะ เป็นสีเทานะคะ ก็จะต่อลอยๆแบบนี้เลยนะคะ ให้อารมณ์เป็นแบบ loft เต็มตัวนะคะ แบบนี้ค่ะ สวยงามมากนะคะ ก็เหลือแต่ติด อะไรแล้วนะ กระจกนะคะ เหลือติดกระจกอย่างเดียว นะ อันนี้ค่ะ อันนี้กำลังทำอะไรนะคะ
กันใช่ไหมลุง
กันเหรออันนี้
กันขอบวงกบ
ค่ะกำลังการขอบวงกบนะคะ
วงกบห้องน้ำ
นี่ค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกนะคะลืมไปฝั่งนี้เราไปทำอะไรไหมฝั่งนี้ไม่ได้ทำอ๋อนี่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็น ผนังที่ ต่อน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็จะมีต่อท่อก่อนหน้านี้ก็ท่อนี่ยังใช้ไม่ได้เพราะว่าก็ต้องทำห้องน้ำเสร็จก่อนนะคะนี่ก็จะเป็นแบบลอฟค่ะ จอกระเบื้องสวยงามมากนะคะแล้วข้างบนเดี๋ยวเราทาเป็นสี อีกแบบนะคะ นี่ค่ะ นี่กำลังทาอันนี้ทารอบสองแล้วค่ะ สวยงามมากเลย ใครโทรมานะคะตอนนี้ยังไม่รับสายนะคะไลฟ์อยู่ ค่ะเดี๋ยวไปดูหน้าบ้านค่ะ เดี๋ยวนะโอเคค่ะเนี่ยค่ะมาต่อกันนะคะ อันนี้ค่ะก็ทารอบสองค่ะ เฮ้ยสวยมากเลยเข้ากับกระเบื้องนะคะกระเบื้องก็จะเป็นสี น้ำตาลอมเทานิดๆนะคะแล้วก็จะเป็นลายหินนะคะแบบนี้เลยนะคะเป็นกระเบื้องแกรนิโต้ค่ะขนาด60เซนคูณ60เซนสวยงามนะคะ ค่ะแล้วก็สีเนี่ยจะเข้ากับผนังพื้นเข้ากับพื้นมากเลยอะ่ะ สวยมากเลยนะคะ นี่นะ เดี๋ยวเรา ไปดูข้างนอกค่ะว่า ตอนนี้กำลังทาสีข้างนอกอยู่นะคะ โอเคค่ะวันนี้เป็นวันที่22นะคะของการทำงานค่ะ22นะคะ โอเคค่ะนี่จะเป็นหน้าบ้านนะคะ นี่จะเป็นบ้าน4ชั้นค่ะ โอเคนะคะก่อนที่เราจะไปอัปเดตตรงตัวบ้านนะคะเดี๋ยวขอนะคะ ขอคุยเกี่ยวกับห้องที่เพิ่งรีโนเวทไปนะคะก็จะมีห้อง คอนโดแถวสุขุมวิท93กับราม2นะคะอันนั้นก็รีโนเวทแล้วเรียบร้อยนะคะสามารถที่กระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะก็ ขนาดห้อง25ตารางเมตรมีแอร์มีเฟอร์นะคะ จำนวนจำกัดเพราะว่าถ้ามีคนซื้อไปแล้วก็ไม่ได้แล้วนะคะก็ตอนนี้มีห้องที่ขายพร้อมผู้เช่ากับห้องที่สามารถเข้าอยู่เองได้เลยนะคะขนาดห้องให้ถึง25มีแอร์มีเฟอร์เรียบร้อยนะคะสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะคะห้องรีโนเวทแล้วมีทาสีปูกระเบื้องทำฝ้าเพดานนะคะ เดินสายไฟอะไรหมดนะคะก็เข้ามาดูได้นะคะโอเคค่ะอันนี้วันนี้จะมาอัปเดตงานช่างนะคะว่าวันนี้ทำบ้าน4ชั้นไปถึงไหนแล้วนะคะวันนี้ทำเป็นวันที่22ของการทำงานนะคะก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะเพราะว่าข้างนอกเนี่ยทำไป ครึ่งแล้วค่ะครึ่งฝั่งนะคะก็ข้างในบ้านก็เหลืออีกประมาณ 10% เท่านั้นนะคะก็จะเสร็จแล้วนะคะ โอเคค่ะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้ค่ะ <laughs> นี่ค่ะดูช่างสุดหล่อนะคะ นี่ค่ะ กำลังขึ้นไปทา อันนี้จะเป็นอะไรนะกันศาสตร์ค่ะ กันศาสตร์กับ ทาภายนอกนะคะ ภายนอก ขึ้นเลย ไม่ขึ้นต้นไม้แล้วเหรอ กำลังขึ้นไปนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูในบ้านค่ะ เราไปดูในบ้านกันนะคะ ก็ตอนนี้ อันนี้หน้าบ้านประมาณนี้ค่ะอันนี้จะเป็นก่อน รีโนเวทนะคะ ถ้าหลังทำก็ ใกล้ละอีก 2-3 วันก็น่าจะมาข้างหน้าแล้วค่ะ เดี๋ยวดูข้างหน้านะคะ ข้างหน้าบ้านก็จะมี อันนี้ค่ะเดี๋ยวเราใส่เมทัลชีทนะคะ ใส่ตรงนี้ค่ะ อันนี้ก็ทาสีไปแล้วหนึ่งรอบแต่ก็ทาอีกหนึ่งรอบแล้วก็เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เหลือแต่ทาสีตรงที่เป็นรั้วค่ะ รั้วก็น่าจะทาเป็นสี น่าจะเป็นสีขาวหรือเทาไม่แน่ใจเดี๋ยวดูอีกทีนึงนะคะ อุ้ยลูกแม่ อันนี้หน้าบ้านค่ะ ของก็จะเยอะหน่อยนะคะเพราะว่าจะเป็นอุปกรณ์ช่างแล้วก็พวกสีปูนนะคะ ต่างๆที่จะมาทำห้องทำบ้านนะคะแล้วก็จะมีกระเบื้องค่ะ ตอนนี้งานกระเบื้องก็จะมีปูแต่กระเบื้องอันนี้ก็จะสำหรับปูตรงข้างหน้านี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะมาปูอีกทีนึงนะคะงานกระเบื้องก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจะปูหน้าบ้านแล้วก็ปูชั้น3ที่เป็น อ่างอาบน้ำนะคะโอเคค่ะถ้าใครสนใจคอนโดนะคะตรงสุขุมวิท93แล้วก็ตรงรามเมกะบางนาราม2นะคะขายเพียง 539,000 บาทเท่านั้นตรง BTS บางจากนะคะแล้วก็อีกที่หนึ่งตรง ราม2นะคะขายเพียง 489,000 บาทเท่านั้นนะคะจำนวนจำกัดค่ะโอเคค่ะแล้วก็อีกที่หนึ่งนะคะตรงจันทบุรีมี2หลังนะคะแล้วก็ตรงปทุมธานีนะคะ ก็จะเป็นทาวน์เฮาส์1ชั้น2ชั้นนะคะสามารถหิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยราคานะคะเพียงล้านต้นๆเท่านั้นก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของได้นะคะลูกค้านะคะมีเงินสดก็สามารถซื้อได้ง่ายๆเพราะว่าเราขายราคาที่จับต้องได้นะคะ หรือว่ากู้นะคะเราก็สามารถยื่นกู้ให้ลูกค้าได้เพียงนะคะเตรียมเอกสารสำเนาบัตรประชาชนทะเบียนบ้าน statement สลิปเงินเดือนนะคะแล้วก็ประมาณ7วันทำการก็จะทราบผลนะคะในการยื่นกู้นะคะโอเคค่ะอันนั้นตรงปทุมอะค่ะ ใกล้นะคะใกล้ถนนใหญ่มากเลยนะคะอันนั้นค่ะคืออยู่ตรงคลอง7นะคะอีกที่หนึ่งก็คลอง11ค่ะก็เดินทางสะดวกมากๆนะคะ ก็ใครสนใจโซนนู้นนะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะเพราะว่าจำนวนจำกัดเท่านั้นค่ะเดี๋ยวเราไปไลฟ์หน้าบ้านกันอีกทีนึงนะคะก็ถ้าใครสนใจตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราส่งลิงก์ให้อีกทีนึงอีกที่นึงก็จะเป็นตรงภูเก็ตค่ะตรงภูเก็ตนั้นนะคือบ้านดีมากแล้วก็เป็นทำเลที่นักท่องเที่ยวอยู่ได้แล้วก็คนที่อยู่อาศัยตรงนั้นก็ สามารถอยู่อาศัยได้สะดวกสบายมากๆเพราะว่ามีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะคะอยู่ในใจกลางตัวเมืองอำเภอเมืองด้วยนะคะกระทู้ก็ มีตรงกระทู้มีตรงอำเภอเมืองนะคะแล้วก็อยู่ตรง อยู่ตรง อะไรนะ อยู่ตรงป่าคลอกอีกที่หนึ่งนะคะ ก็หลักๆก็อยู่ในอำเภอเมืองนะคะ แล้วก็ ป่าคลอก อำเภอเมือง ป่าคลอก แล้วก็กระทู้นะคะ อีกที่หนึ่งก็จะอยู่ พนาสนปาร์ควิว ไม่ใช่พนาสน อีกที่หนึ่งตรง ใกล้ๆในตัวเมืองค่ะจำไม่ได้นะคะ โอเคค่ะ ถ้าสนใจนะคะจะเป็นบ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยว2ชั้นนะคะ แล้วก็มีทาวน์เฮาส์2ชั้นด้วยนะคะ ก็มีบ้านเดี่ยว2ชั้นใช่ปะแล้วก็จะมีบ้านนะคะ ที่พร้อมกับสระว่ายน้ำด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ รีบจับจองเลยเพราะว่าบ้านพร้อมสระว่ายน้ำมีเพียงหลังเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าทำเสร็จแล้วนะคะ รีบๆเข้ามาดูได้นะคะ เพราะว่าจำนวนจำกัดมีเพียงหลังเดียวเท่านั้นนะคะ แล้วก็บ้านดีมากๆด้วยนะคะ โครงสร้างดีมากๆด้วย สไตล์ ดีไซน์ดีมากก็คือจะเป็นกระจกแบบ จากในบ้านเรามองออกไปข้างนอกบ้านนะคะ ก็จะเห็นสระว่ายน้ำที่ทำมาได้สวยงามนะคะ แมทช์กับตัวบ้านมากเลยนะคะ โอเคค่ะ ใครอยากได้บ้านพักตากอากาศแบบนั้นนะคะ รีบๆโทรเข้ามาเบอร์ 0909897810 มีจำนวนจำกัดนะคะ แล้วก็นะคะ สนใจซื้อลงทุนหรืออยู่เองนะคะ ตรงภูเก็ตนี่แนะนำมากเลยนะคะ เพราะว่าอะไรนะคะ ที่ดินตรงนั้นแพงมากนะคะ ถ้าใครได้เป็นเจ้าของไม่ว่าจะลงทุนอยู่หรืออยู่เองนะคะ อยู่เองอยู่สักพักไปนะคะ เราขายต่อก็ได้ราคานะคะ เพราะว่าที่ดินภูเก็ตเป็นจำนวนจำกัด แล้วก็เป็นเกาะนี้นะคะ มีทั้งแหล่งท่องเที่ยวต่างๆท่องเที่ยวเยอะมากนะคะ แล้วก็นะคะ มีทั้งอะไร ภูเขา มีทั้งทะเลนะคะ คือแบบสุดๆนะคะ วิวสุดๆนะคะ ตรงนั้นค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวก็สุดๆเหมือนกันนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ